หรืออย่าง
เออ
ก็ได้มาเอา
ดีแล้วกูเป็นลำมวน
เออค่อยก็ ไม่ลำแต่เฮิงหรอก
บ่อ่ะ
เออ อย่าอย่าเอาเบิ่งเด้อเอาแต่ฟอนเด้ออย่าเอาเด้อลำนะ บ่เป็นหยังสิลำได้อยู่ บ่เป็นบ่เป็นหยังเนาะ
โอ้ยพี่หมอลำจังหวะนะพี่หมอลำพ่อจะเหลียว
เออ
เห็นหน้าผู้สาวมาคือกระดาษสาวหมอลำพ่ออย่าวาดรูปไว้เมื่อให้นั่นอีไม่แยงเจ้าผู้น้อย
ตกหานเด้
ต้องแดงให้น้องแตงจากแขนน้องผู้ขายหมอแค้นน่ะแตงแฟนเมื่อนอน เป็นกระสาวหมอลำน้องกาสิฟ้อนขั้นพี่นอนบ่หลับนั่นสาวหมอลำน้องกาสิกอมสีขนอม
มวนมาล่ำ
ความจริงน่ะน้องเฮ็ดได้เขาไปเตรียมกันแล้วปีหน้านั้นวันนาเอ้ยนะพี่
อย่าบ่าห่างเอ้ยอย่าบ่าห่างเอ้ย
ผมเอ้ย โอ้ย
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ คุณแม่มาเข้าเด้ออ่าครับนี่พี่น้อง
เมื่อย
โมเมนต์ธรรมดาเพิ่นบ่ได้รับจักเทื่อนี่
แล้วลำมวนอยู่ เราเรา
อ่ะเออจะได้กะฝากไว้ในกันแล้วกันแล้วก็ขอให้คุณแม่
แต่แม่นว่าเขียวเราเต็มเนาะ
มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่เด้อเพิ่นอุ้ยถือว่าเพิ่นโมเมนต์ธรรมดาพี่น้องล่ำได้ซ้ำได้ถือว่าคักแล้วนะครับอ่ะแต่สั่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับคุณแม่ฮะเด้อครับผมจัดให้แล้วกัน
ขอบคุณมาฟังให้ฟังม่วนเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อได้หมอลำมาเนาะ
นะครับ ครับผมครับอ่ะขอบคุณ
เออ
ลำได้แต่ก่อนนี่ลำ
ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นลมโพลมไส้เป็น
สา
โอกาสหน้าจังมาอีก
สืบสานให้ลูก
หมาก็คือกันเด้อพี่หมาก็อยู่ดีมีแฮงคือกัน
ครับผมครับครับอ่ะโอ้ดีหลายพี่น้องอ่ะ เอาสำเนียงก่อนกันเลยกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่า
มายามกัน
พ่อหอมปากหอมคอพุ่นนะ <laughs> อ่าล่ำ อ่าพิเตล่ำถึงเนี่ยก็เป็นหยังกะคือเอิ่นว่าธรรมชาติธรรมชาติ
มันมวนมาหากันนำข้าวนี่เนาะ
นะครับ นี่คือรายการมวลมังอีสานจากทางห้องบันทึกเสียง เอส บี เอ็ม Studio หรือว่า ช่องทีวีมือถือบริษัท เอส บี เอ็ม Studio ครับขอฝากไว้นะพี่น้องเนาะ อาเทงนี้เอาไว้เส้นไปก่อนกันเลยกันขอบคุณครับสวัสดีครับ